กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดกันต่อนะครับสำหรับศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดนายขนมต้มครับเดินทางมาถึงการถ่ายทอดสดในคู่ที่ห้าแล้วแหม่คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับนักชกจากฝ่ายแดงพิกัดหกสิบห้ากิโลกรัมจากประเทศจีนนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับวู บิง เซน
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรู รู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปศาสตร์คืออำนาจของการต่อ
วันนี้จะโคจรมาเจอกันนักชกจากประเทศไทยในมุมน้ำเงินนะครับพิกัดหกสิบห้ากิโลกรัม พ่อแม่พี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้กับดาวอังคาร ป.บริรักษ์
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
ดูจากสัดส่วนแล้วนะครับทั้งคู่หน่วยก้านไม่ธรรมดาเลยนะครับและถ้าพร้อมแล้วเราไปชมเกมการแข่งขันของมวยคู่นี้กันเลยครับ
ครับต่อไปก็เป็นมวย คู่ที่ห้าของการถ่ายทอดสด นะครับฝ่ายแดงคือวู บิง เซนจากประเทศจีน กับดาวอังคาร ป.บริรักษ์จากประเทศไทยในน้ำหนักหกสิบห้ากิโลกรัม นะครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไม การแข่งขันในวันนี้นั้นต้องใส่สนับศอกเพราะว่ามวยต้องชก อีกสามวันนะครับสามรอบนะครับนักมวยที่ในรายการนั้นจะต้องชกต่อในวันต่อไปและจะชิงชนะเลิศ นะครับในวันที่ยี่สิบ
มวยทุกคู่ในวันนี้ครับ หากใครเป็นผู้ชนะจะไปรอชิงวันที่ยี่สิบเลย
ใช่
อ่าโหถือว่าเป็นมวย
ผู้ชนะจะได้เข็มขัดของนายขนมต้ม
ครับแล้วเป็นนัดชี้เป็นชี้ตายเลยทีเดียวนะครับ
แต่ไม่ใช่ทุกทุกคู่นะครับเฉพาะคู่ที่ในรายการที่กำหนดไว้ว่ารอบต่อไปจะต้องชก
กางเกงแดงครับนักชกจากประเทศจีนครับวู บิง เซนหกสิบห้ากิโลกรัม มาเจอกับมวยจากประเทศไทยมุมน้ำเงินแหละครับ ดาวอังคาร ป.บริรักษ์ วันนี้ดูท่าไหว้ครูมวยแล้วครับ
ครับถ้าไหว้ครูลักษณะนี้นั้นนะครับ เป็นท่าไหว้ครูของตำรับมวยลพบุรีซึ่ง สมัยก่อนนั้นพุทธศาสนายัง ไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยนะครับก็ใช้การนั่งขัดสมาธิ เพราะสมัยก่อนนั้นจะ เกี่ยวกับของลัทธิพราหมณ์เป็นส่วนใหญ่นะครับ พอหลังจากพุทธศาสนาเข้ามาในประเทศไทยก็ มีการกราบนะครับ
เราได้เห็นการไหว้ครูมวยสวยๆนะครับจากนักมวยนะครับที่ผ่านไปแต่ละคู่แต่ละคู่ก็จะโชว์ให้เห็นถึงนอกจาก การออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยแล้วเนี่ยนะครับการไหว้ครูก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งศาสตร์และศิลป์ที่น่าสนใจมากครับอาจารย์ครับ
ครับแล้วก็เป็นท่าบังคับด้วยครับถ้านักมวยไม่ไหว้ครูเนี่ยชกไม่ได้ครับแข่งขันไม่ได้
คู่ที่ ห้าของการถ่ายทอดสดนะครับช่วงนี้ขอขอบคุณด้วยครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาครับขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้าขอบคุณไทยประกันชีวิตไทยประกันชีวิตติดเคียงข้างทุกชีวิตครับขอบคุณ สาม เค Active Hybrid แบตเตอรี่แบตติดรถที่ทำให้ชีวิตไม่ติดขัดครับขอบคุณทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ครับขอบคุณบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด ขอบคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยครับ มาดูมวยกันต่อครับคู่ที่ห้าครับ
ครับ
โอ้ย
วู บิง เชนแดงจากประเทศจีนดาวอังคาร ป.บริรักษ์ไทย
โอ้ส่งมาดีครับมวย จากประเทศจีนนั้นวู บิง เซนครับเจอกับ มวยจากประเทศไทยดาวอังคารครับในมุมน้ำเงิน หน้าตามุ่งมั่นครับดาวอังคารวันนี้ จับโอ้โหเควียงบัตรซ้าย
ครับก็ตอนนี้ก็โยกเข่า
เสียบเข่าซ้ายครับดาวอังคาร ทีบมา วู บิง เซนครับโอ้จังหวะโอ้ยเสียบเข่าขวาครับดาวอังคาร โอ้เข้ามาโดนถีบเหมือนกันครับดาวอังคารอ้าวแล้วครับ ทรงมวย น่าสนใจเลยครับมวยจากประเทศจีนนั้น วู บิง เซนครับ การยืน ความมั่นคงของขาที่เขามาอ้าวล้มไปครับ เสียหลักไปหน่อย
ครับโดน กวาดธรณีเข้าไป
อืมเตะไปที่ลำตัวครับวู บิง เซน แต่ตัดล่างกับดาวอังคาร จะพยายามจะกับเสียบโอ้โหตีจังๆเลยครับเข่าขวา เสียบอีกทีเข่าสะเข่าขวาครับยัดไส้วูบินเชนก็เสียบคืนเลยครับ โอ้โห โอ้เหลี่ยมในนี่เราได้เห็น เห็นความได้เปรียบของของนักกีฬาจากประเทศไทยเนี่ย การเข้าคู่เข่าใน ในเปรียบเดียวแน่นครับ
ครับถ้ารูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงเนี่ยจะสู้นักมวยจากประเทศไทยไม่ได้
เอาละครับ
การใช้ศอกใช้เข่า
พักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
สัมผัส speed อีกขั้นของ Super สี่ จี กับ ดี แท็ก Super Sale ฟรี Samsung Galaxy เจ สอง หรือส่วนลดสมาร์ทโฟน สี่ จี สูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมเน็ตเพิ่ม ยี่สิบสี่ กิก วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ที่ ดี แท็ก เท่านั้น
ตอนที่เอเลี่ยนโผล่มาตกใจเลย
เวอร์ไปปะ
ชีวิตนี้เธอเคยกลัวอะไรบ้างปะ
กลัวเธอไง
เฮ้ยแบตหมด
คุณรู้ไหมทำไมแบตถึงหมดไว ลองนึกดูดิ
ลองยัง
สองแล้วรอบสี่ทุ่ม
ก็นี่ไง นี่อีก นี่ก็ด้วย ชัดไหมถ้าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ได้ใช้ สาม เค Active Hybrid Charge หรือใช้ไฟหนักขนาดไหนก็หายห่วงครั้งหน้าก็อย่าลืม สาม เค Active Hybrid Battery
กลับมาชมมวยกันต่อนะครับ คู่ที่ห้าของการถ่ายทอดสดครับ โอ้ภาพช้ากันหน่อยครับจังหวะปล่อยหมัดของวูปิงเชนครับรอเสียบเข่าขวาแต่ว่าจับไว้ได้ครับดาวอังคาร และดาวอังคารสับศอก
เล่น ไถนาแต่ทำไม่ทัน
เราเสียบเข่าขวาตามครับ โอ้โห ยังยังถือว่าเป็นมวยที่ ดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับ
ครับใครออกอาวุธมากคือผู้ชนะนะครับ
เพราะฉะนั้นมีสามยกที่ต้องเร่งออกอาวุธเลยนะครับตั้งแต่ยกแรกอย่าไปกักครับ ใส่เต็มๆอ่ะ
ครับแต่คู่นี้ยังไม่ออกท่ายากเลยนะครับ วันนี้คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองเนี่ยออกท่ายากกันตลอดเลยนะครับ
เอาละครับมาชมกันต่อในยกที่สองครับ มวยคู่นี้ฝ่ายแดงนั้นมาจากประเทศจีนนะครับวูบิงเชนโอ้จับจับไม่โดนครับอ่า ออกวุธดาวอังคารออกวุธได้หนักแน่นครับ เควียงหมัดครับ เสียบเข่าขวาครับวูบิงเชน เสียบคืนเลยครับดาวอังคารซ้ายเหมือนกัน ใส่เข้าไปครับแล้วโยนเข่าไม่เข้าโอ้เควียงหมัดครับจับจับแล้วตีเข่าซ้าย กรรมการจับแยก โอ้โหจระเข้ฟาดหางครับไม่โดน
ไม่โดนครับ ถ้าโดนห้าคะแนน
เสียบ โอ้โห
ถ้าโดนลำตัวสามคะแนน
เนี่ยครับอาจารย์ท่ายากนี่คือต้องกล้าออกกล้าเล่นนะฮะ
ถ้าถ้าพลาดก็โดน
โอ้ดาวอังคารไล่เตะเลยครับ จับจับแล้วเสียบกับซ้ายอ้าววูบิเชนไม่ยอมไม่ได้ มีมีแถมนะครับมีแถมซ้าย
อันนี้เรียกว่าลูกติดพัน
ว่า จับจับแล้วไม่ไม่ได้ครับกรรมการจับแยก ถีบไว้ ดาวอังคารเสียบโอ้มีอาการครับโอ้ไหวหรือเปล่าวูบิเชน มีอาการเหมือนกันครับโดนเสียบบ่อยๆเนี่ย อ้าวอ้าวจะจะซอครับไม่ได้ไม่ได้กรรมการจับแยกก่อน
ครับเมื่อกี้ก็เจอเข่าพุ่งหอกเข้าไปครับตัวงอเลย
โอ้โหโดนไปที่บริเวณลำตัวแล้วอ้าวโหพลิกแล้วตีอย่างนี้ครับโอ้สวยจริงกรรมการ จับอีกรอบเลยครับ พลิกตีเข่าขวาตีอีกทีหนึ่ง ลุงมีชัยก็พยายามหาเหลี่ยมไม่ให้โดนตีครับ ลองแก้เหลี่ยมในเลยครับองคารพยายามจะโอ้โหเข้าไปที่บริเวณก้านคอ มันโดนไม่จังหนับแล้วครับไม่จังหนับเงี้ยดาวอังคารจับเลยจับแล้วเสียบเสียบเข่าขวา โอ้ยเข่าลอยมาเลยครับดาวอังคารไม่รอทีท่า หมดยกที่สองครับพักโฆษณาสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา
ตัวตนแท้จริงแห่งผู้นำของผม Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ใหม่
เต็มที่กับการพักผ่อน เต็มที่กับเกม เต็มที่กับงาน สนุกเต็มที่ไม่มีแอลกอฮอล์และเต็มที่กับการกิน เพราะทุกเมนูทำจากกะทิรอยไทยไลท์ ลดปริมาณไขมันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังมีรสชาติและความมัน อืม เต็มที่กับความอร่อย กะทิลดไขมันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากสูตรปกติ กะทิรอยไทยไลท์
อำพลฟูด
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับยกสุดท้ายของคู่ที่ห้านะครับ ดูภาพช้าครับจังหวะเสียบเสียบโอ้โหมีอาการนะครับ
ครับท่านี้ กุมพันธ์พุ่งหอกนะครับ
โอ้โดนโดนดาวอังคารเสียบเนี่ยมีอาการเหมือนกันครับวูบิงเชน เดี๋ยวมาดูครับว่ายกนี้เนี่ยจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นะครับ โอ้จังหวะการออกอาวุธวันนี้มามาดีจริงๆครับดาวอังคาร
แต่ได้แต้มเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นมวยปัจจุบันเนี่ยขาดเลย
ครับคุณผู้ชมสามารถชมผ่านช่องนาวยี่สิบหกของเราได้นะครับเราถ่ายทอดสดตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเลยครับ ผ่าน หน้าจอทีวีครับ สามทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งครับ วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ใครยังหากีฬาดีๆมันๆไม่เจอเปิดช่องนี้มันทุกคู่สนุกทุกยกมาดูยกสุดท้ายยกที่สามนะครับเดินหน้าเขาทำแล้วครับ วู บิงเชนหัวจิตหัวใจจะไหวหรือเปล่าสู้ไว้ โอ้ยโดนไล่ต้อนแล้วครับดาวอังคาร ดาวอังคารไล่ต้อนแล้วอ๋อจับหนึ่ง อ้าวโอ้รอจังหวะสอง อ้าวระวางซ้ายครับ โอ้เสียบขึ้นโอ้ดึงคอมาเสียบเลยครับโอ้จังหวะพลิก ดาวอังคาร
ครับตอนนี้หยางหมิงต้องใช้ท่ายากเท่านั้นนะครับถึงจะแซงได้
ต้องรอจังหวะเลยทีเดียวนะครับหยางหมิง ขอไปครับวู บิงเชนครับ
มอนยันหลัก ครับแต้มเดียว
เสียบโอ้โหเอ้า
เอาอีกแล้ว กุมพันพุ่งหอกวันนี้โดนพุ่งหอกหลายดอก
เออดาวอังคารบอกยักคิ้วให้มาสิมาก็โดน เดินมา อ้าววางแข้งซ้ายจับจับแล้วจับยังไงครับโอ้ตีเข่าซ้าย โอ้โหวันนี้ วันนี้ต้องบอกว่ากลับไปวู บิงเชนต้องทำกันบ้านเยอะเลยครับ วงในเจอกับดาวอังคาร บรรเลงโอ้ กระโดดสับขา ต้องโยนเข่าลอยนะครับ
ไอโยนเข่าลอยแต่ไม่โดน
ต้องโชว์
ถ้าโดนลำตัวก็สามคะแนนถ้าโดนศีรษะก็ห้าคะแนน
โอ้ยโชว์แล้วครับดาวอังคาร แม่ไม้มวยไทยของไทยเราครับ วู บิงเชน ใจสู้หรือเปล่าไหวบอกไหวไหมบอกมาดาวอังคารบอก นะ โอ้เดินเข้าใส่ครับดาวอังคารไล่ต่อครับจับจับตี้เข้าซ้าย โอ้โหจากอิรันโมเดดินไม่เข้าครับ
ครับ ไม่โดน
ไม่โดนนะฮะ
แต่กรรมการสั่งสั่งแยกแล้วจึงต้องเข้าไปตรวจ
อ้าวเอาละครับหมดยกสุดท้ายโอ้นี่คือน้ำใจนักกีฬานะครับเดี๋ยวไปฟังผลตัดสินคะแนนข้างบนเวทีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักและคุณผู้ชมครับขอเสียงปรบมือกับมวยคู่นี้อีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดจริงครับ โอ้สู้กันได้สนุกจริงๆนะครับ และผลคะแนนการตัดสินมวยคู่นี้อยู่ในมือของฟลุกแล้วนะครับ กรรมการทั้งสามท่านให้คะแนนลงมตินะครับเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง คะแนน และผู้ชนะคู่นี้ได้แก่ นักชกมุมน้ำเงินจากประเทศไทยดาวอังคาร ป.บริรักษ์ โอ้สู้กันแบบนี้เนี่ยนะครับ สะใจคนดูไหมครับสะใจคนดูไหมขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง นะครับโอเคครับตอนนี้เราจะมาโฆษณาสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมความมันกันต่อครับ